แล้ว
มาอาจารย์
ที่เมื่อกี้ยังไม่ได้นะคะ
นั่งนี้ครับ
ไปแล้วนะคะ แขก Exclusive นะคะมาแล้วนะคะ
นั่งนี้เลยฮะ
Exclusive อีกท่านหนึ่งนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเที่ยวก่อนบอกว่า อาจารย์พาไปไหน
อ่า
อาจารย์บอกว่า
<laughs>
ก็ขายคนอื่นไปแล้วไง <laughs> เที่ยวก่อนก็ขายไปแล้วไงโอ้โห บอกอาจารย์ ผมเช่าองค์นี้องค์นี้แล้วอีกองค์อีกสององค์ไปไหนอ่ะเอาก็ขายไปหมดแล้วไง
เรียบร้อย
เรานึกอยู่ในใจโอ้โหกูไม่น่าถามเลย <laughs> โอ้โห วันนี้ทีเด็ดไหม
ก็ มีอีกชุดหนึ่งนะ
ผมยังรอสมเด็จวัดระฆังอาจารย์อยู่นะใครที่เคยซื้อพระพี่เขานะ
ใจเย็น
ผมจองสมเด็จวัดระฆังพี่เขาอยู่นะ เขามีสมเด็จวัดระฆังจริงนะพี่
โอ
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะจริงๆนะ
้ คุณพจน์ได้ดูยังคะ
ไม่ได้ดูผมเชื่อพี่เขา
เดี๋ยวรอพี่พจน์ติดบันไดเลื่อนก่อน
เอ้ยนี่ผมกำลังจะติดลิฟต์เอาคันใหม่อยู่นะกำลังเดี๋ยววางแปลนอยู่จอดลิฟต์อยู่
เออ
นะเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปเลยชั้น5เลยนะพี่นะ
โอเค
จัดเลย
นี่ตึกคันนี้ของพี่พจน์หมดเลยใช่ไหม
แหม โอ้ไม่ใช่เราตึกของผมหมดก็ดีเดี๋ยวพี่
ห้องแถว
ผมมาขายซะให้หมดแล้วผมก็เลิกเล่นพระเลย <laughs> นะ แหมก็มีอยู่ไม่กี่ห้องนี่หรอกแหมก็พอดูแลลูกค้าก็พอเรามันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกันแล้วก็แก๊กกันแล้วก็แก๊กไปนะครับ
พี่เขาถามว่าอาจารย์ได้เงินไปบ้างหรือยังครับ
อาจารย์ได้เงินไปบ้างหรือยัง
อ๋อมีขายไปรอบสองรอบแล้ว
รอบแรกเท่าไหร่รอบแรกเท่าไหร่
โอ้โหจำไม่ได้แล้ว
เอาคร่าวๆเอาคร่าว
ถ้าจะหลักหลายหมื่นอยู่เนาะหรือแสนจะประมาณเนี่ยประมาณ
ๆเนาะ เนาะจริงๆรอบแรกผมจำได้นะเป็นหลักแสนนะผมบอกให้นะ
โอ
มีต่อบางอันก็เฉียดฉิวบางอันก็ได้บางอันก็
้
นะแล้วคุณแม่สบายดีไหม
สบายดีสบาย
นะ เที่ยวแรกนี่มาเจอมาพร้อมกับคุณแม่ใช่ไหม
อ่า
นะคุณแม่แบบเก่งมากเลยนะนี่คุณแม่เป็นเซียนพระนะ
โอ้
แกชอบแกชอบ
ชอบปะ
ชอบ
เนาะผมว่าแกชอบนะผมว่าแกคุยสนุกมากเลยผมจำแม่นเลยนะเนี่ย จำได้เลยอ่ะ
แล้วรอบสองอะค่ะ
รอบสอง รอบหลังนี่ไม่ได้นะรอบหลังเนี่ย
รอบหลังไม่ได้ใช่
ที่พจน์บอกเนี่ยขายคนอื่นไปหมดแล้วนะ
อ๋อ แล้วรอบนี้ได้ไหมคะ
อ่ารอบนี้ต้องแล้วแต่ดวงแล้ว
เดี๋ยวรอดูก่อน
คนนี้เนื้อศิลาแลงใช่ไหมคะ
เฮ้ยพี่ แหย่ผมได้นะแต่พี่แหย่ลูกค้าผมไม่ได้
นี่
นะ เมื่อสักครู่เนื้อศิลาแลงเนี่ยไม่นิยมนะพี่แล้วเป็นพิมพ์พระสังกัจจายผมเห็นชัด พี่จะมาแหย่ลูกค้าผมแบบนี้ไม่ได้ พี่ดูดิคนในไลฟ์แหย่พี่
เฮ้ยวันนี้เด็กๆไปไหนหมดอ่ะ
ผมเคืองแทนเลยพี่ อาจารย์คิดว่าอันไหนจะได้เนี่ย
อ๋อ นี่ไง
ไม่รู้เนี่ย
อาจารย์เอาแบบที่อาจารย์คิดดูดิ อันไหนดี
อ๋อพี่คอมเมนต์มาแต่
อันนี้เหมือน 97 นะ
ไหนนี่หรอ
ว่าในเครื่องนี้ไม่
อ่า
เนี่ยอันนี้น่าจะ96พี่
ขึ้น
เหรอ
ก่อน97 ราคาเท่าไหร่
ลง
กระเพาะปลาอะไรที่แพงที่สุดในโลก
สักหมื่นได้ไหม
จำได้ว่าตอนแพงๆก็อันหนึ่ง
กิมจีนะคะกิมจีตัวผู้
4-5 พันนะ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ถึงหรอกเนาะ ใช่อันนี้ผมว่าถลอกถลอกนิดนึงผิวหิ่งๆหน่อยก็น่าจะนะ
ไปทำทุนหน่อยทำทุน
ทำทุนเหรอ
ทำเอาแล้วแต่พี่พจน์เลยแล้ว
2,000
บวกนะบวกนะ
2
ไม่บวก ไม่บวกเลย
คุณพศ
2,200
อ่านเมน
2,200
2,200
อ่านเมนนี้
ไลฟ์สด ไลฟ์สดกับพจน์ท่าพระจันทร์ไป
พี่เขาบอก ต่อทุนหน่อยต่อทุนหน่อย
รักมาก รักมาก
พี่วัชราพลบอกอาจารย์พจน์ท่าพระจันทร์มีขุนช้างมานั่งด้วย
เฮ้ยพี่นี่มันลูกพี่ผมพี่ไปเล่นอย่างนี้ได้ไง ไม่ได้ปะโตอ่ะนะ
ยอก็รวยยอก็รวย
โยนไป
อ่า
เอาไป
อ่ามา
นะอาจารย์นะ
รวยนะคะรวยขุนช้างรวยรวยนะคะ
ไอ้นี่ ไม่แท้
รับทรัพย์รับทรัพย์
อะไรนะอาจารย์
โคตรเจ๊เนี่ยไอ้96เลย
อันนี้96ไม่ใช่
พี่วัชราพล
ไม่ใช่
อันนี้มันก่อน 97
พูดแล้ว
เหรอ
ใช่
96ก็เลยไม่ได้ตัด
แต่ละคน
มี ขำหน้าดูนี่แล้ว
อาจารย์เอารถอะไรมาเนี่ย
ฮะ
เอารถอะไรมา
เป็นมา
จริงเหรอ
อุ้ย
เชื่อผมนะอาจารย์
นี่ขุนช้าง
เปลี่ยนพวงกุญแจรถ
ฮะ
นี่
เปลี่ยนพวงกุญแจรถ
แล้วคุณไม่มาเลย
เชื่อผม